Acer E ห้าสี่เจ็ดสาม เปิดเครื่องไม่ติดนะครับ สวัสดีครับ เจอกันกับผมช่างพงษ์ วันนี้มาแกะกล่องนะครับ ท่านลูกค้าส่ง notebook มาซ่อมจากจังหวัดพังงา เป็นเครื่องอะไร ท่านลูกค้าแจ้งมานะครับ ว่าได้ส่งเครื่องมา แต่มันแจ้งมาว่าอาการอะไร นี่อะแดปเตอร์อยู่ด้วยครับ มีอะแดปเตอร์มาด้วย ตัวเครื่องนะครับ นี่ครับ ดูครับว่าซีลมา มีการ packing ก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับ แล้วกระแทกแล้วจะมีบานพับจออะไรแตกด้วย โอเค เดี๋ยวเราแกะกัน เป็น notebook Acer E ห้าสี่เจ็ดสาม นะครับ มาดูกันนะครับว่าอาการอะไร ผมใช้ supply ตัวนี้นะครับ เสียบอะแดปเตอร์เข้าไป กินกระแส standby หนึ่งร้อยสี่มิลลิแอมป์กดเปิดเครื่องครับ เปิดเครื่องไม่ติดนะครับ เดี๋ยวเราไปแกะเครื่องกันเลย ว่าเป็นที่อะไร มีอะไรเสียบ้างไปกันเลยครับ เบื้องต้นผมได้ทำการตรวจเช็คเมนบอร์ดแล้วนะครับ ไม่มีซีไม่มีคอยไหนโอห์มต่ำนะครับ ซึ่งไม่มียังไม่เจอตัวช็อตนะครับ โอห์มไม่ต่ำไฟหลักไม่ช็อต ผมได้วัดไฟแล้วสามโวลต์เอาเวออกห้าโวลต์อันฝั่งนี้นะครับสามโวลต์เอาเว นี้สามโวลต์เอาเวฝั่งนี้ห้าโวลต์นะครับ ออกปกติ ผมได้ไล่ไฟไปแล้วถึง step นี้นะครับ ผมได้ลองไล่ไปถึง อาร์ เอส เอ็ม เอส ที นะครับ กับขาสัญญาณ พี บี ที เอ็น out นะครับ อาร์ เอส เอ็ม เอส ที ออกมานะครับ สามจุดสาม โวลต์ แต่ อาร์ เอส เอ็ม เอส ที ขาที่นี่นะครับ ดูที่วงจร นี่ ขาที่ หนึ่ง โทษนะครับ หนึ่งร้อยนะครับ ขาที่หนึ่งร้อยนี่เลยครับ มีไฟออกมา สามจุดสาม แต่ขา หนึ่งร้อยยี่สิบสอง พี บี ที เอ็น out ไม่ออกนะครับ ซึ่งไม่ส่งสัญญาณไปที่ เอช เอ็ม เอช เอ็ม ไม่ได้รับรู้ว่า มีการกด on เครื่อง ทีนี้เดี๋ยวผมจะ ทำการเปลี่ยน อี ซี ดูว่าจะหายไหมนะครับ ผมได้ทำการยก อี ซี ออกแล้วนะครับ เป็นเบอร์ เค บี เก้าศูนย์สองสอง อันนี้เม็ดไบออสนะครับ ผมลองแฟลชไปแล้วเมื่อกี้ไม่ขึ้นเหมือนกันนะครับ ก็เลย ก็เลย ยก อี ซี ออกมานะครับ เดี๋ยวเราไปลอง แฟลช อี ซี ก่อนนะครับ เพราะว่า อี ซี เบอร์ เค บี เก้าศูนย์สองสอง ต้องแฟลชนะครับ เราจะเปลี่ยนตัวใหม่และแฟลชนะครับ ไปเลยครับ ผมได้เปลี่ยน อี ซี แล้วนะครับ พร้อมแฟลชลงไปแล้วนะครับ ผมใช้ อาร์ ที แปดศูนย์เก้า เอฟ นะครับ ในการแฟลช อี ซี ตัวเก่า เราเปลี่ยนแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง อ่า เสียบอะแดปเตอร์เลยนะครับ เสียบอะแดปเตอร์เลย เสียบ supply ใช้ supply ตัวนี้นะครับ เสียบเข้าไปนะครับ กระแส standby ยี่สิบ มิลลิแอม กดเปิดเครื่องเลยนะครับ ผมต่อสาย ผมต่อสาย power ปกติจิ้มก็ได้ครับ ช่างแล้วแต่คน แต่ว่าผมชอบง่ายๆนะครับ กดเปิดเครื่องเลยนะครับ นี่ครับ ยู เอส บี tester ร้องแล้วครับ ศูนย์จุดสาม เดี๋ยวเราไปต่อกันดูว่า วางที่เคสดูนะครับ ว่าขึ้นภาพไหมนะครับ แต่ ยู เอส บี tester ร้องแล้วนะครับ ไปต่อกันเลยครับ ต่อ power supply แล้วนะครับ ต่อจอ ต่อจอแล้วนะครับ กดเปิดเครื่องเลย ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสี่ ครับ มาแล้วครับ จอสว่างขึ้นมาแล้วครับ มีภาพแวบหนึ่ง โอเคนะครับ ขึ้นภาพแล้ว เดี๋ยวเราจะประกอบและลงอุปกรณ์ทุกอย่างว่ามีอะไรเสียเพิ่มเติมไหมนะครับ ไปประกอบกันเลย เราได้ทำการประกอบเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมใช้ supply ตัวนี้เหมือนเดิม นี่นะครับ กดเปิดเครื่องเครื่องอาจจะช้าหน่อยนะครับ เป็นตัวเก็บข้อมูลแบบตัวธรรมดานะครับ เครื่องนี้เป็นแรม สี่ จิก ดี ดี อาร์ สาม แอล ซี พี ยู Core ไอ สาม Gen สี่ สี่ศูนย์ศูนย์ห้า ยู ซี พี ยู ติดบอร์ดนะครับ ฮาร์ดดิสก์ ห้าร้อย จิก นะครับ เป็นการ์ดจอ Intel Intel Graphics โอ เอส เป็นเดิมๆนะครับของท่านลูกค้า เดี๋ยวในส่วนเหลือผมจะตรวจเช็คให้นะครับ เป็นคีย์บอร์ด touchpad นะครับ ซี รอม Wi-Fi ทุกอย่างใช้งานได้ปกติไหม เว็บแคมนะครับ ส่วนอะแดปเตอร์ก็ท่านลูกค้าส่งมาด้วยเดี๋ยวผมจะตรวจเช็คให้นะครับว่าใช้งานได้ปกติไหม อันนี้เข้า โอ เอส แล้วนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ เพื่อนๆท่านไหนที่ดูคลิปของผมแล้วชอบคลิป ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมช่างพงษ์ ไปทำคลิปครั้งต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ